สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ โชคชะตาของคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ ชีวิตจะอยู่ในช่วงของการที่เรียกได้ว่า พลิกผันแล้วก็ก้าวเข้าสู่ episode ใหม่แบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักแล้วก็ชีวิตโดยรวมทั้งหมดด้วยนะคะ ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ รู้สึกได้ถึงพลังงานนะคะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อกันได้เลยนะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะสำหรับท่านใดที่รอคอยหินเขี้ยวหนุมานนะคะ เป็นรัตนชาติศักดิ์สิทธิ์มาแล้วจัดทำให้แล้วนะคะวันนี้พิเศษคือจะมีจี้ต้นไม้แห่งชีวิตนะคะ คือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่รวมถึงจะดึงดูดรักครั้งใหม่มาให้ด้วย เขี้ยวหนุมานเป็นรัตนชาติศักดิ์สิทธิ์จัดเป็นหินมงคลศักดิ์สิทธิ์นะคะ กำจัดพลังงานลบสิ่งชั่วร้าย ป้องกันคุณไสยโชคลาภเมตตามหานิยม ปาฏิหาริย์ก่อเกิดเข้ามาในชีวิต สนใจให้คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิปหรือบนคลิปถ้าเป็น Facebook ขอความกรุณาอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนแล้วก็ถึงค่อยติดต่อแอดมินนะคะ ราคาสัมผัสจับต้องได้แต่เป็นหินคัดคุณภาพนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันหน่อยว่า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับโชคชะตาของคุณแบบไม่คาดคิดสู่ episode ใหม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะพลังงานเนี่ยเป็นการ์ดดีทั้งสองเลยทั้ง Wheel of Fortune แล้วก็ Eight of Wands มันคือการที่ชีวิตคุณนะพลิกผันไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ไม่คาดคิด ในเรื่องราวของความรักแล้วก็ชีวิตด้วยนะเรามาเช็คพลังงานกันเลยนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ Facebook Instagram Line @TikTok ลิงก์อยู่ใต้คลิปค่ะ อย่าลืมกด subscribe ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ subscribe ไลค์แชร์และกระดิ่งที่มอบให้อาจารย์สันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขอเช็ค energy สำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุและถ้าท่านใดได้พบเจอถือว่าเป็นคลิปของคุณเพราะเป็นแรนดอมค่ะ ว้าว Divine Timing จริงๆนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นสิ่งที่คุณเคยขอพรเอาไว้ และคุณก็รอคอยมานานนะคะ หนนี้ประสบความสำเร็จ หนนี้การรอคอยสิ้นสุดลงแล้วค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าหมดเคราะห์หมดโศกนะคะ หมดสิ้นซึ่งความทุกข์ร้อนใจใดๆนะ อะไรใดๆก็จะคลี่คลาย แล้วก็ปาฏิหาริย์อะไรในชีวิตที่คุณปรารถนา ก็จะปรากฏขึ้นโดยพลันทันทีเลยนะคะ พลังงานดีมากๆทีเดียวนั้นเดี๋ยวเรา เปิดให้หมดแล้วก็มา clarify กันเลยนะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณจริงๆนะสำหรับคลิปหนนี้การเริ่มต้นใหม่การเดินทาง การโยกย้าย แล้วก็เนื้อคู่ ตามคำอธิษฐานด้วยนะคะ คลิปนี้เกี่ยวเนื่องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ อาจจะเป็นสิ่งไม่อาจหรอก <laughs> เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นบุรุษนะคะ อาจจะเป็นองค์พระพิฆเนศที่คุณนับถือนะหรือว่าจะเป็นองค์พระคริสตเจ้า หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเลยที่คุณนับถืออยู่นะคะ เป็นเรียกได้ว่าบุรุษ ผู้ซึ่งทรงอำนาจมากๆ ผู้ซึ่งมีสิทธิ์ที่จะให้สิ่งดีๆกับคุณได้แบบ 100% เต็ม เพราะท่านคอยดูแลปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ การพลิกผันที่ว่าพลังงานหลักมากับไฮโรแฟนต์นั่นหมายความว่าจะมีเกณฑ์การพลิกผันที่เกี่ยวเนื่องกับชาวต่างแดนนะคะ หรือเกี่ยวเนื่องกับบางอย่างที่อยู่ในขั้วตรงข้าม เช่น ถ้าคุณผิดหวังหรือว่ารักร้ายมากับคนเป็นคนผู้ชายไทยหรือผู้หญิงไทยด้วยกัน คนที่จะเข้ามาจะเป็นขั้วตรงข้ามก็คือจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ แถบยุโรป แถบตะวันตกได้ หรือถ้าคุณดิวกับชาวยุโรป คุณอาจจะได้คู่ที่ขั้วตรงข้ามเข้ามาแทนที่รักร้ายในครั้งนั้น เป็นชาวตะวันออกกลางคลั่งรัก หรือว่าเป็นโอป้านะคะ เป็นชาวจีนชาวญี่ปุ่นที่คลั่งรักแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นยุโรปในแถบที่ อยู่ในขั้วตรงข้าม เช่น เคยดีลกับคนอเมริกาคนนี้คุณจะได้ หนุ่มอิตาลีหรือสาวอิตาลีดังนี้เป็นต้น คือจะตรงข้ามกับคนที่เคยเป็นรักร้ายที่เคยเข้ามาทำร้ายทำลายน้ำใจคุณ เพราะว่าพลังงานออกมาบอกว่าหลายๆท่านที่พบเจอคลิปนี้น่าที่จะ แผลสดเพิ่งจบยุติความรักความสัมพันธ์กับคนที่คุณเคยคิดว่าใช่ คุณอาจจะเดินทางไปออกเดทกับเขาแล้วด้วย หรือว่าลองใช้ชีวิตด้วยกันแล้วอยู่ๆกลับมาทุกอย่างมันก็จบลงแบบกระทันหัน หรือว่าคุยกันมาเนิ่นนานพอเจอตัวจริงไม่ได้เป็นอย่างใจคิด ทุกอย่างก็จบลงแบบกระทันหันแบบนี้ก็ได้ หรือคุณโสดมานานขอพรมาตั้งเยอะแล้ว จนคุณกิฟอัพแล้วล่ะ พลังงานนี้ออกมาบอกว่าจริงๆคุณไม่หวังแล้วแล้วก็ถามว่าเชื่อในความรักอยู่ไหม เชื่อในรักแท้อยู่ไหมเชื่อ แต่ไม่ได้คาดหวัง ชาตินี้จะมีหรือไม่มีก็ช่างมันเถอะนะ ขออยู่แบบนี้ยังมีความสุข พลังงานทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มันผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณคู่ควรนะ ดังนั้นคุณจะมีเกณฑ์การพลิกผันสู่ New Love Energy ซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือคุณบอกว่าคุณไม่ชอบชาวต่างชาติอยู่ดีไม่ว่ายังไงอย่ามาโน้มน้าว คุณก็จะได้คนไทยที่มีบางอย่างขั้วตรงข้ามกับคุณนะคะ หลักๆเลยคือเขาจะมีฐานะร่ำรวยเหนือกว่าคุณเยอะเลย หลักๆแม้ว่าคุณจะไม่อยากให้เขาดูแล take care ชีวิตคุณนะ แต่เขาจะดูแล take care ชีวิตคุณอย่างดี คุณผู้ชายคุณจะได้คุณผู้หญิงที่มีครอบครัวฐานะค่อนข้างที่จะ เหนือกว่าคุณนะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ให้เกียรติคนนะถ้าได้เจอก็ขอให้รักษาเขาให้ดีอย่าไปเอาเปรียบนะคะด้วยความที่เราเป็นผู้ชายเนาะ พลังงานนี้ออกมาบอกว่าจะเกี่ยวเนื่องกับ กงล้อแห่งโชคชะตาชีวิตคุณมีเกณฑ์การจะต้องโยกย้ายเปลี่ยนถิ่นฐานแล้วก็ได้เจอเขาหรือเธอคนนี้หรือเขาหรือเธอคนนี้นี่แหละชะตาของเขาถึงเวลาที่จะต้องได้เจอคุณแล้วเขาจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางมาทำธุรกิจที่ประเทศไทยหรือข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพราะสนใจอยากจะท่องเที่ยวในที่ที่คุณอยู่หรือข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยการเดินทางตามหามันเลยเกิดขึ้นเขาอาจจะตามหาหรือเจอคุณผ่านทางโซเชียลมีเดียได้นะคะหรืออาจจะผ่านทางการทำงานหรือพบเจอกันโดยบังเอิญในสถานที่ท่องเที่ยวนะคุณอาจจะมีเกณฑ์การได้ออกทริปไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดนะแล้วก็ได้เจอเขาหรือเธอคนนี้แบบไม่คาดคิดและการมาของเขาในครั้งนี้มันคือการมาของความรักที่เคยจากไปแล้วกลับคืนมาแต่ไม่ใช่คนเก่านะคะเป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่เฝ้าฝันเฝ้ารอนะปฏิเสธไม่ได้ที่ต้องใช้คำนี้เพราะว่าคู่กับไฮโรแฟนนะคะมันเกี่ยวกับจิตวิญญาณเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นเนื้อคู่แต่ชาติปางก่อนอะให้เข้าใจง่ายๆเนื้อคู่แต่ชาติปางก่อนจะเข้ามาพลิกชีวิตคุณเข้ามาทำให้คุณมีความศรัทธาในความรักอีกครั้งหนึ่งเข้ามาทำให้คุณได้มีความสุขได้มีโอกาสใช้ชีวิต ในอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนับจากนี้หลังจากแต่งงานกับเขาแล้วอะค่ะชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขสุขสบายนะคะหรือถ้าท่านใดออกบอกว่าไม่อยากได้ยินคำนี้เพราะฉันอยากพึ่งตัวเอง คุณจะได้รับโอกาสในเรื่องการงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชาวต่างชาตินะคะผลงานที่คุณนำเสนอไปที่คุณยื่นเรื่องไปจะได้รับการอนุมัติ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนก้อนใหญ่หรือว่าผลงานที่คุณอยากที่จะให้ลูกค้าออเดอร์แบบใหญ่ๆปังๆอ่ะคุณจะได้รับระยะเวลารวดเร็วนะคะ1 1อยู่ที่หมายเลข1นับจากนี้1สัปดาห์จนกระทั่งถึง1เดือนขึ้นไปบวกลบโชคชะตามีเกณฑ์การเคลื่อนตัวสู่การพลิกผันสู่การเปลี่ยนแปลงสู่ new episode ใหม่นะคะตามระยะเวลาที่กำหนดเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ธาตุลมชีวิตคุณจะถูก clarify ใหม่หมดเลยค่ะอะไรที่แย่ๆก็จะกลับมาดีกลับมาพลิกฟื้นรวมถึงเรื่องของสุขภาพของคุณหรือสุขภาพของคนที่คุณรักแล้วก็ห่วงมากๆนะคะจะได้รับการพลิกฟื้นแก้ไขจะมีหนทางสู่สิ่งใหม่ให้คุณได้ประสบความสำเร็จคุณจะประสบความสำเร็จกับหนทางที่คุณไม่คาดคิดนะอยู่ในขั้วตรงข้ามที่มันเกิดจากการที่คุณลงทุนลงแรงแต่ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะสำเร็จไม่น่าจะเป็นไปได้เดี๋ยวมันจะมีหนทางมาให้คุณได้ ประสบความสำเร็จค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะ แต่อย่าไปเสี่ยงทายเล่นหวยเล่นอะไรบางอย่างบางสิ่งที่มันผิดกฎหมายนะ อันนั้นไม่ได้เลยนะคะ ทุกอย่างอยู่บนหนทางที่ดีงาม แล้วก็ค่อนข้างที่ประสบความสำเร็จรวดเร็วนะคะส่วน คนที่มีคู่เนี่ยมองดูว่าอาจจะปุบปับรับโชค หมายความว่าคู่ของคุณอาจจะขอมั่นขอแต่งในเร็วๆนี้นะคะ แล้วมีเกณฑ์ก็จะต้องแพ็คกระเป๋าเตรียมตัวย้ายถิ่นฐาน อย่างน้อยๆที่สุดคุณจะต้องไปอยู่ที่ต่างประเทศเป็นระยะเวลาเกินกว่า 3 เดือนนะ จะไปไปมาๆอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ทีนี้อยู่ถาวรเลย จากที่คุณเคยอาจจะรู้สึกไม่ชอบต่างประเทศ แต่พอคุณไปแล้วอะค่ะ ชีวิตคุณรุ่งเรืองมีความสุขสุขสบายที่นั่น คุณก็เลยมีความรู้สึกว่านี่แหละคือชีวิตที่คุณใฝ่ฝัน เกณฑ์ดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางในอนาคตนะคะ แล้วก็คนที่กำลังจะเดินทางเข้ามาในอนาคต ก็จะเป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณ แต่จะเกี่ยวเนื่องกับคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าคุณอายุน้อยกว่าเขามากๆ เกี่ยวเนื่องกับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว เป็นคนที่จะต้องเดินทางไปมาต่างประเทศบ่อยๆนะคะแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับคนที่มีบุคลิกหน้าตาดี เป็นคนพูดจาดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีผมดำผิวออกขาวหรือขาวเหลือง หรืออาจจะเป็นผิวสองสีได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่บุคลิกงามสง่า เป็นคนที่ใจบุญสุนทานค่ะ เป็นคนที่ชอบทำบุญธรรมะธรรมโมมากๆ แล้วก็อาจจะนับถือต่างศาสนา แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ยึดติดในเรื่องศาสนา ก็คือศาสนาไม่ได้มีผลทำให้เขาจะต้องมาบังคับคุณให้เปลี่ยนนะคะ คุณจะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ แล้วก็คนคนนี้ค่ะ อาจจะเข้ามาหยิบยื่นโอกาสทางการเงินทางธุรกิจให้คุณ เช่นว่าคุณอาจจะขอเงินทุนสักก้อนหนึ่งทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเปิดร้านค้าทำอะไรใดๆ คนนี้จะเข้ามาช่วยนะ เข้ามาให้ความช่วยเหลือ หรือคุณอาจจะบอกว่าไม่เห็นมีใครเลย ฉันช่วยตัวเองก็ตัวคุณนี่แหละจะซูเปอร์ฮีโร่นะคะ ทุกสิ่งที่คุณยื่นไปหรือการพยายามมองหาหนทางใหม่สำเร็จนะคะ สำเร็จผลที่ยื่นกู้อะไรใดๆไปแล้วอะค่ะ ได้นะคะ แล้วคุณจะสามารถผ่อนหมดด้วย สามารถโปะได้หมดก่อนเวลาด้วยนะคะ หมายเลขนำโชคคนนี้ยังคงเป็นหมายเลข 1111 อยู่เลยนะคะ 111 ก็เป็นหมายเลขดีนะคะ เป็นหมายเลขทางจิตวิญญาณ เป็นหมายเลขของคู่แท้ในอดีตชาติ รวมถึงทรัพย์สมบัติในอดีตของคุณนะคะ ก็จะปรากฏให้คุณได้กอบโกยให้คุณได้ใช้ชีวิต ให้คุณได้ต่อยอดชีวิตคุณเจริญงอกงามขึ้นมานั่นเองนะ คลิปนี้ดีมากๆ ขอให้ทุกสิ่งที่ว่าในคลิปนี้จงปรากฏโดยพลันทันทีในท้ายที่สุด ในอนาคตออกมาบอกว่าคุณจะเป็นคนที่กุมชะตาชีวิตที่ยอดเยี่ยมของคุณไว้ คุณจะสามารถพลิกและเปลี่ยนชีวิตคุณ อัปเกรดชีวิตคุณได้ด้วยตัวคุณเอง และคุณจะสามารถมีโอกาสมีทางเลือกในการใช้ชีวิตได้ด้วย อยากจะมีความสุขต่างแดนทำได้ อยากจะร่ำรวยระดับไหนอย่างไรก็ทำได้ เมื่อคุณมุ่งมั่นตั้งใจทำแล้วอะค่ะ Universe จักรวาลหรือพระเจ้า support คุณทุกภาคส่วน ขอให้อย่ากลัวที่จะขอพรนะคะ อย่าละอายที่จะขอพรในสิ่งที่เราอยากได้ ขอด้วยความปรารถนาดีต่อตัวเราแล้วมุ่งมั่นทำค่ะ คลิปนี้ออกมาบอกว่าสำเร็จและโคตรจะพลิกผันเลยนะคะ หลายๆท่านอาจจะบอกว่าหนูไม่เคยรู้จักต่างประเทศเลยค่ะ หนูไม่คิดว่าจะได้ไปอาจารย์ซัน หลายๆท่านก็ส่งข่าวมาว่าได้โยกย้ายถิ่นฐานแล้วจริงๆ คุณเองก็จะเป็นหนึ่งในนั้นด้วย หรือว่าอยากได้คู่ที่เป็นตัวตึงคลั่งรักมากๆเลย เข้ามาแล้วมันเปลี่ยนชีวิตไปเลยได้ไหม คลิปนี้ก็ออกมาบอกว่าได้เช่นเดียวกัน แต่ว่า ความต่างอาจจะมีในเรื่องของอายุนะคะ เชื้อชาติศาสนารูปลักษณ์ขั้วตรงข้ามอาจารย์ซันได้ไล่เรียงบอกไปแล้วข้างต้นนะคะ น่าจะครบถ้วนแล้วนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Universe สำหรับคุณหน่อยนะคะ สำหรับคลิปพี่คะเด็ดๆ เดี๋ยวรออาจารย์ซันว่างสักนิดหนึ่ง เพราะว่ามันจะต้องใช้เวลานะคะ เอาล่ะ ขอข้อความจาก Universe สักหน่อยหนึ่ง Universe อยากจะบอกคุณว่าอะไรโหมาครั้งแรกก็ love คนนี้ keyword ที่สำคัญในการทำให้ชีวิตคุณพลิกฟื้นก็คือ รักครั้งใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะคะ แล้วเป็นคนที่ มีชีวิตที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ เข้ามาในชีวิตก็ยิ่งจะมีแต่ทำให้คุณ มีความสุขนะคะ เตรียมตัวฝึกฝน เตรียมตัวเรียนรู้ เพราะชีวิตคุณนับจากนี้จะต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคะ มันจะเปลี่ยนไปมากกว่าที่คุณคิดไว้นะคะ พลังงานของการฝึกฝนก็ออกมาเตือนอีกนะคะ เตรียมฝึกฝนนะคะ เตรียมฝึกฝนเรียนรู้สู่สิ่งใหม่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อะไรที่คุณไม่เคยมีก็จะมีอะค่ะ บ้านหลังใหญ่รถหรูเงินทองอะไรแบบนี้ มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นกับทุกคน เมื่อคุณมุ่งมั่นลงมือทำแล้วอดทนรอ ผลงานก็งอกเงยนะ นี่เป็นชะตาของคุณที่มาถึงจุดเปลี่ยนนะคะ เรียนรู้สิ่งต่างๆที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็รู้จักให้อภัยตัวเองต่อสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว เก็บมันไว้เป็นบทเรียนนะคะ เพราะย่างก้าวสำคัญมาถึงแล้วสำหรับชีวิตคุณ ที่จะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยที่สุด และประสบความสำเร็จในความรักมากที่สุดคนหนึ่ง พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ